นะฮะ
ฮะ
ทุกเราอยากได้ซากเหลือเกินสำหรับรถอยากได้จริงๆไหมคุณอดิศักดิ์อยากได้เนี่ยผมมีซากเหลืออยู่เยอะเลยที่ขสมกเนี่ยนะฮะ
เห็นเขาไปทำผับกัน
ทีนี้ในประเด็นเช่ากับซื้อเนี่ย ผมขอสั้นๆนิดเดียว
เชิญครับ
เราเพียงแต่ต้องการเครื่องมือในการทำมาหากินเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแผนฟื้นฟูวันนี้เราเสนอในสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดคือเรื่องของเช่าถ้ารัฐบาลบอกว่า คุณเอาไปซื้อ เราก็ไม่ได้รังเกียจเราก็พร้อมจะปฏิบัติแต่ถ้าซื้อแล้วเลือกได้ผมขอเลือกเช่าซื้อ
เช่าซื้อ
ถูกต้อง
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรเพราะว่าเช่าซื้อเนี่ยมันมีระยะเวลาผ่อนยาวซึ่งการผ่อนยาวนั้นเนี่ย มันจะเข้าประเด็นที่ผมเคยเรียนไปตอนต้นความรับผิดชอบของผู้ให้เช่าซื้อจะอยู่กับเราตราบเท่าสิ้นอายุสัญญาสมมุติว่าเช่าซื้อ5ปี
ฮะ
จะอยู่5ปีเช่าซื้อ7ปีจะอยู่7ปีซึ่งเขาต้องดูแลถ้ารถผุพังอะไรเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนให้เราหรือต้อง
Support อะไร
อืม
ดูแลให้เราแต่ถ้าซื้อ
ครับ ฮะฮะ
เขารับเงินไปแล้ว
ก็จบกัน
จบกัน
ครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวผมเสริมให้กรณีนี้นะครับทำไมของขสมกต้องเช่าซื้อ
เชิญครับเชิญครับ
แล้วก็เอกชนทำไมเราอยากซื้อใช่ไหมครับถ้าเป็นผมบริหารก็แนะนำเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะซื้อกันนะครับตรงนี้หรือก็ซื้อสมมติว่าเช่าซื้อก็เราจะเช่าซื้อสัก 70% ถูกไหมครับแต่ละกรณีของขสมกนี่ผมก็อยากเรียนให้คุณอิศักดิ์เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าขสมกเป็นองค์การใหญ่ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่มีถูกไหมครับสมมติว่าราคารถมาคันหนึ่ง
ครับ
สมมติว่าคันละ5 ล้านเนี่ยใช่ไหมครับก็ต้อง เช่าซื้อหรือเต็ม5 ล้านเลยถูกไหมครับตรงนี้คือปัญหาของขสมก
อืมฮะ
แต่ของเอกชนเนี่ยสมมติ5 ล้านเนี่ยเราอาจจะไปดาวสัก2 ล้านเราไม่กล้ากู้มากละตรงนี้ทำให้เอกชนลดต้นทุนลงไปได้แต่ขสมกเป็นองค์การใหญ่ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
ฮะ ครับ อืม
นะผมเรียนตรงๆตรงนี้นะครับ
ครับครับดูคำถามทางบ้านบ้างเหลือเวลาประมาณ20 นาทีนะฮะคุณผู้ชมท่านใดต้องการจะเสนอความคิดเห็นยังโทรศัพท์เข้ามาได้ในเวลานี้นะครับ ถ้าสมมติเช่าแล้วขาดทุนอันนี้พอไปถึงระยะขาดทุนเนี่ยใครจะรับผิดชอบครับเรื่องนี้ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับไม่ว่าจะจะซื้อหรือจะเช่าละสุดท้ายเนี่ยมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีคนรับผิดชอบไหม
คือก็คงเป็นการขาดทุนสะสมของขสมกอีกคราวนี้ทางผมเองเนี่ยทางคณะพวกเราเองสวนะก็ได้พิจารณาว่า
ครับ
ถ้าเกิดในกรณีมันมีความเสี่ยงนะ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยขสมกก็มีหนี้สะสมอยู่ ผมมองว่าภารกิจของขสมกก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะควบคุมการขนส่งสาธารณะ
อืม
ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นสัมปทานซะเลย
ครับ
นะครับทั้งหมดเนี่ยรถในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นรถเมล์เนี่ยนะ
อืม
ผมคาดว่าที่ตัวเลขที่ได้ศึกษากันเนี่ยใช้อยู่ประมาณ 7,000 คัน
ครับ
นะครับ 7,000 คันก็ให้เอกชนเข้ามารับไปเลยวิ่งเก็บคันละพัน
ครับ
วันหนึ่งก็ได้วันละ7
อืม
ล้าน
อืม
เดือนหนึ่งก็ 2,100 ล้าน
อีกทีนะฮะสูตรนี้อะไรนะฮะ
ก็คือว่า 7,000 คันเนี่ยคือวันเนี้ยขสมก.คาดว่ากำไรวันละ 2,500 2,000 ถึง
ครับ
3,000
ครับ
เราปรับเปลี่ยนใหม่เป็นสัมปทานเลย แล้วใช้รถทั้งหมด
อืม
7,000 คัน
อืม
ให้เอกชนเข้ามา แล้วเก็บสัมปทานวันละ 1,000 เลยนะ
ฮะ
เก็บแรงๆเหมือนเมืองนอกเลย
อืม
คือเมืองนอกเนี่ยในต่างประเทศเวลาเขาบริหารตรงเนี้ย
ฮะ
เขาจะมีแก๊ปที่รัฐต้องเก็บไว้
อืม
อีกส่วนหนึ่งมีแก๊ปให้สำหรับผู้เดินรถอยู่ได้
อืม
ตรงนี้แล้วคุมรถให้อยู่ปริมาณที่เหมาะสม
ฮะ
แล้วทุกคันเนี่ยใน 7,000 คันเนี่ยทุกคนก็จะมีรายรับที่สม่ำเสมอ แล้วจัดสายเดินรถให้ดี
อืม ครับ
ตรงนี้เองถ้าเราได้เนี่ยวันละ7 ล้านบาทเนี่ยในขณะที่เราขาดทุนอยู่วันละ 16.6 ล้านบาท
อืม
เราเปลี่ยนสถานะมาเป็นกำไรทันทีภายใน6 เดือน
อืม
ถ้าจัดระบบใหม่
อันนี้ก็ต้องถามเอกชนเขาใช่ไหมว่าจะเช่าหรือเปล่า
อันนี้เป็นอำนาจของขสมก.กับครม.
จริงๆตอนนี้
ไม่แน่ถ้าเกิดสมมติ
เอาไหมต้นทุนเนี้ยวันละพันใช่ไหม
ผมเรียนคุณอดิศักดิ์นี่นะครับว่า
ครับ ฮะ
ตรงนี้นะครับถ้าถามผมว่าเช่าทั้งหมดให้เรามาทำไหมเราเอาแต่ผมถามว่าขณะนี้นะครับเราไม่ดูแลคนอีก 16,000 คนของขสมกหรือครับตรงนี้ ถูกไหมครับคือปัญหาตรงนี้ที่ไม่นั้นเราไม่ต้องมาถกเถียงกันหรอกให้เอกชนทำไปนานแล้ว
อืม อืม ฮะ
ตรงนี้ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับตรงนี้เขาดูแลของขสมกอยู่ ถ้าตรงนี้ถ้าวันนี้เราจะยกเลิกขสมกไปเลยเอกชนยินดีครับตรงนี้
อืม
แต่ 16,000 ชีวิตของขสมกอาจจะเอาเขาไปไว้ไหนตรงนี้คือปัญหาใหญ่
อันนี้ทำได้คืออย่างนี้คือหลักมันต้องเยียวยาเขา
นะครับ ครับ
ต้องรับผิดชอบในเรื่องของสวัสดิการหรือการรีไทร์เขาทั้งหมด
อืม
ประการที่2เนี่ยมีการโอนย้ายเข้าไปยังหน่วยงานที่มาตรฐานฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างหลายๆโครงการของรัฐที่หยุดและให้เอกชนมาทำ
อืม
แล้วบุคลากรผู้นี้ที่มีคุณภาพอีกเยอะแยะสามารถสมัครเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็รับเข้าไปอีกเหมือนกันแล้วก็ทำงานต่อทันทีอันนี้ยังได้อยู่เหมือน
อืม ฮะ
ถ้าทำได้แบบสวว่าก็ผมก็โอเคฮะตอนนั้น
กัน
ผมพูดประเด็นเดียวสั้นๆทุก
นะครับ
ครับ
วันนี้เราเก็บเนี่ยนะคันละ
ยินดีครับ
1,000 เนี่ยต่อเดือน
อืม
ได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนใหญ่ไม่ได้
อ๋อ
นี่ถ้าเก็บวันละ1,000 บาทเนี่ยผมว่าโอ้โห
มันเป็นปัญหานั้นจริงๆนะฮะ
โอ้โห
วันนี้ค้างค่าตอบแทนอยู่800 กว่าล้านนะ
มันไม่ได้
ทุกระบบของรถเนี่ยนะ
ฮะ
ครับ
รถมินิบัส รถบัสขนาดใหญ่รถปรับอากาศรถสองแถวในซอยด้วยเนี่ยนะฮะ
รวมแล้ว
ครับ
800 ล้านเศษ
อืม
ที่เรา เก็บไม่ได้
ยังเก็บไม่ได้
คือสุดแล้วมีทั้งรั่วไหลทั้งชักดาบ
ยังไม่ได้ชักดาบฮะต้องมารับสภาพนี่ฮะ
ค้างนี่นะครับ
เพียงแต่ยังไม่มีให้
ไม่งั้นเดี๋ยวก็มี
ยังไม่มีให้
ยังไม่มีให้
ฮะ
ใช่ไหมฮะ ท่านนี้ก็บอกว่า เช่าดีกว่านะฮะเพราะว่ามันผ่านการพิจารณาโดยละเอียดแล้วนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดควรจะปฏิรูปองค์กรและมีการปรับปรุงเส้นทางให้มีความเหมาะสมอันนี้คนพูดน้อยไปพูดเช่ากับซื้อแต่ว่าในเรื่องของการปฏิรูประบบการให้บริการมันมีไปพร้อมกันด้วยใช่ไหม
พร้
เรา
ท่านทิบดี
ก็คุยกันไปแล้ว
อมด้วย
ฮะ
คุยกันมาแล้ว
ครับ เสนอให้ทดลองวิ่งก่อนได้ไหมในเส้นทางสายหลักเนี่ยโดยรถรุ่นใหม่เนี่ยว่ามันจะได้ผลไหมคนจะให้ความนิยมไหมแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเช่าหรือซื้อดีกว่าคุณนารี เสนอมาครับ
มันต้องเต็มฟลีตครับคุณอดิศักดิ์ ผมบอกแล้วว่า
ทดลองไม่ได้เหรอ
มันต้องจูงใจให้คนเข้ามาต่อได้ทุกคันทุกวันถ้าหากว่ามันมีแค่หลอมแหลมอยู่อย่างนี้เนี่ย
มัน ทดลองไม่ได้เนื่องจากว่ารถกว่าจะเข้าระบบเนี่ยนะ
มันไม่ได้
อืม
กว่าจะเข้ามาในระบบได้เนี่ย1,500 คันเนี่ยนะ
ฮะ
ใช้เวลา ปีหนึ่งกับ3 เดือนเนี่ย15 เดือนนะ
15 เดือน
ทำไมถึงนานขนาดนั้นฮะ
เพราะ ก็การสั่งรถจำนวนมากเนี่ยรถบัสเนี่ยวันนี้บ้านเราเนี่ยต่อรถบัสเนี่ย คันหนึ่งเนี่ยใช้เวลา4 เดือนถึง6 เดือนนะต่อคันอันนี้ไม่เป็นลายการผลิตนะ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเข้าลายการผลิตในฟีดใหญ่ ตามที่เราจะทำ 4,000 คันเนี่ย
อืม
เราก็ให้เวลาเตรียมการก็6 เดือน
ฮะ
ใช่ไหมเตรียมการในการวางลายการผลิต หลังจากนั้นเนี่ยไปผลิตอีก9 เดือน ก็จะได้รถชุดแรกมา หลังจาก
ในประเทศหรือต่างประเทศ
ในประเทศครับอันนี้ในประเทศที่นำพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเรากำหนดว่ารถชุดนี้นะจะต้องผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่า 70% ก็ 2,800 คันอย่างน้อย
อันนี้ใน TOR
ใน TOR ครับใน
ไอเดียว
TOR กำหนดไว้เลยเพื่อคุ้มครอง
ผมยังอยากจะเสนอให้เป็น 100% เลย นะเพราะว่า 100% คืออย่างเงี้ยคือในภาวะเศรษฐกิจขาลงเนี่ยนะครับคือรัฐบาลต้องใช้วิกฤตเป็นโอกาส
100% นะ อืม ฮะ
ที่จะต้องบังคับจาก 70% ให้เป็น 100% และส่งเสริมให้อุตสาหกรรมในประเทศที่ต่อตัวถังเนี่ยรวมทั้งแรงงาน
อืม
ครับ
ฮะ
จะได้มีงานทำด้วย
อืม
ใน
นะครับผมว่าอันนี้ก็ต้องขอให้รัฐบาล
ครับ
แล้ว
ทบทวน
อันนี้
ทำไมมีจากต่างประเทศด้วยเหรอฮะ
คืออย่างนี้นะฮะที่กำหนด
ครับ
70% เนี่ยนะ
ฮะ
เรามาเปรียบเทียบกันดูว่าถ้าได้งานไปแล้วเนี่ยผมถามว่าเขาจะนำเข้าไหมเพราะว่าภาษีนำเข้านะ 40% นะภาษีนำเข้ารถสำเร็จรูป
อืม
การผลิตภายในเนี่ยภาษีเป็นศูนย์
ฮะ
เมื่อภาษีเป็นศูนย์เนี่ยถ้าได้งานไปเนี่ยจะยอมเสียภาษี 40% หรือว่าผลิตภายในประเทศ มันถูกกว่าแต่ทำไมเรากำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่า 70มันจะมีปัญหาเรื่องการค้า
อืม ครับ อืม
การกีดกันทางการค้า
ระหว่างประเทศว่ากีดกันหรือไม่กับคู่ค้าของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นการกำหนดไว้อย่างนี้เนี่ยเพื่อเปิดทางไม่ให้เขาคัดค้านไม่ให้เสียไมตรีในเชิงการค้า ในความตกลงระหว่างประเทศ
อืม
จริงๆถ้ารัฐบาลจะฟันธงลงมาเลย
100% เนี่ยเราก็ใส่ไว้ได้ 100%
ว่าคุณแก้ไปเลยให้เป็น 100% เราก็ใส่เพราะว่าจริงๆแล้วมันยังไงก็ต้องผลิตในประเทศ 100% อยู่แล้ว
อืมครับครับ ที่บอกว่าค่าซ่อมประมาณ7บาทต่อกิโลเมตร7บาท 50ใช่ไหมฮะแล้วบอกว่าระยะทางคูณด้วย300กิโลเมตรนะฮะที่เอาเข้าครม.ไปเนี่ยปกติมันวิ่งถึง300กิโลเมตรเหรอเพราะว่าดูแล้วอย่างน้อยเนี่ยในกรุงเทพมหานครรถก็ติดมากในการที่รถเมล์วิ่งแต่ละเที่ยว
7.50 บาท
ตัวเลข300นี่มาอย่างไร
ทุกอย่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปคุณอดิศักดิ์ทุกวันนี้ตามสัญญาเดิมเนี่ยเรากำหนดแค่240กิโลเมตร
สัญญาเดิมคือสัญญา
เก่
ที่เราวิ่งกันอยู่เดี๋ยวนี้
เก่าๆ
าๆเนี่ย
ที่ผ่านมา
ครับ
กำหนดแค่240ปรากฏว่าวิ่งจริงๆโดยเฉลี่ยมัน302กิโลเมตร
อ๋อเหรอฮะอันนี้ดูของจริงมาแล้วนะฮะ
แน่นอนของจริงมันกลายเป็น302แล้วผลเสียคืออะไรรู้ไหมครับเราต้องเสียมากกว่าไอ้7.50 บาทเพราะว่าเราต้องเสียค่าโอเวอร์รัน
อืม
ซึ่งแพงกว่านี้เพราะเราสัญญากับเขาไว้แล้วว่าเราจะใช้เขาแค่ 240แต่เราไปวิ่งซะ302มันแพงมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงเอาบทเรียนอันนั้นเนี่ยมาขยายเป็น300ซะ
ฮะ
เพื่อประหยัดเงินที่จะไปเสียค่าโอเวอร์รันเกินกว่า240 ซึ่งมันถูกกว่า
แต่คนไม่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นสิฮะเพราะว่า7.50
อ้าว
บาทถ้าคูณ200มันถูกกว่าไงฮะแต่นี่คูณ300ตัวเล
ถูกต้อง
ขซ่อมเลยสูงไงฮะ
แต่ผมไปแอบเสียเงินอยู่ข้างหลังที่ประชาชนไม่เห็นเนี่ยที่จริงถ้าเราจะเล่นกลให้ประชาชนดูเนี่ยเราก็เขียนแค่240มันก็เสียน้อยแต่ผมต้องไปจ่ายบานเบอร์อีกข้างหลังเนี่ยไม่มีใครมาตามตรวจสอบแล้ว
อืม อืม ฮะ อืม
นี่เราความโปร่งใสเราถึงมาเขียน
อืม
มันถึงได้เห็นไงฮะ
ก็เลยถูกเอาไปคิดว่ามัน300มันมากกว่า200พอคูณ7.50 บาทแล้ว
ถูกต้อง
มันเลยเป็นค่าซ่อมที่สูงกว่า
ถูกต้อง
มันเป็นอย่างนี้
จริงๆแล้วถ้าเราผลักไปตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ไม่มีใครมาตามดูหรอกครับ
ฮะ
แต่เราจะเสียมากกว่านี้
อืมครับ เออนี่มาแปลกบอกให้เอาให้มากกว่า 4,000 คันได้ไหม <laughs> รถเมล์นะฮะ
ก็เคยขอ 6,000 ไว้นะ
ครับ จะเช่าหรือจะซื้อก็ได้แต่ขอให้ราคาเหมาะสม กับสิ่งที่ประชาชนจะได้รับอันนี้รู้สึกจะตรงกับที่ท่านสวเสนอ
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้ต้องสะท้อนออกมาแล้วก็ตีแผ่ให้สังคมได้รู้นะฮะ
ครับ จะมีการเปิดประมูลอย่างไรเมื่อไหร่ โปร่งใสหรือไม่อ่ะท่านนี้ถามมา
โอ้โห
ก็
ยังเป็นวุ้นอยู่แล้วเนี่ย
คือตอนนี้ TOR เสร็จถ้าแผนเนี่ยนะครม.เห็นชอบก็ออกประกาศ TOR เพื่อเชิญชวนเป็น
อืม
e-auction นะฮะ
ฮะ
ก็เหมือนที่ท่านประธานเรียนให้ทราบว่า เราก็จะให้ทุกคนเข้าได้ก็โดยการรวมกันหรือว่าไม่ที่เขาคิดว่าจะเป็นรายใหญ่
อืม
รายย่อยก็เข้ามาได้50ราย100รายก็เข้า